สวัสดีครับผมอยู่กับ Money Ez Channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมอยู่ในเกม Roma ถือทุนเข้ามา หนึ่งพัน บาท เพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาใช้สูตรสลับนะ สลับ bet ก็คือผมจะล่อ bet หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์แล้วก็เราก็จะกด bet ถอยหลัง มันก็จะปรับเป็น bet สูงสุด ก็คือ bet หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ผมจะเริ่มที่หนึ่งบาทห้าสิบล่อก่อนนะเพื่อนๆ เรามาดูว่ามันจะเป็นไงบ้าง อ่า เงียบไป ขอกดไปก่อน สวยนะ ฟัน แต่ว่า bet บาทหนึ่ง <laughs> เออ ไป จัดไป bet ร้อยห้าสิบแล้วนะเพื่อนๆ สังเกตที่ bet ด้วย โอ้โห สวยนะ โอ้โห ปรับมาร้อยห้าสิบก็ ฟันสองร้อยเลย เอ้ย ยังไม่หยุดว่ะสองร้อยห้าสิบแล้วครับ ต่อไหม เฮ้ย ต่อว่ะ free spin ไปเลย เอ้ยสามร้อยแล้วเพื่อน โอ้โห เสียดายนะ ดาบไม่ลง อืม อืม ยังใช้ได้นะ สูตรนี้ ขอกดต่อยก่อน อ่า ฟัน โอ้ย ต่อได้โล่น แล้วก็เอางุ่นด้วย โอ้โห สวยว่ะ เฮ้ย ฟันสี่ร้อยแล้วนะ ไงต่อ โอ้โห ถือว่าเราได้เยอะอยู่นะ โอ้โห บวกเกือบสี่ร้อยนะเพื่อนๆ ปรับเป็ดไปที่หนึ่งบาทก่อน ดูก่อน ว่าเชิงมันจะเป็นยังไงบ้าง นี่ โอเค ถือว่าโอเคครับผม ปรับมาที่บาท บาทหนึ่งนี้แล้วไม่ฟันนี้รู้สึกว่าโอเคนะ ถ้าฟันก็อย่าได้กำไร ขอแค่ฟันแล้วก็ถึงทุนพอ อ่ะโอเค อีกสักรอบอีกสักรอบ เฮ้ย โอ้โห มึงมาเข้าอะไรเบ็ดบาทหนึ่งเนี่ย โอ้ เพื่อนๆ อะไรวะเนี่ย โอ้ร้อยห้าสิบทำไมมึงไม่เข้า โอ้เมื่อกี้น่าจะปรับเป็นร้อยห้าสิบเนาะ โอ้ฟันฟันไปนะเพื่อนๆผมไม่ดูเชิงอะไรนะผมกดไปนะ กดไปเลยนะ จะจบจะฟันอะไร ฟันดาบคู่สูงสุดได้สามสิบบาทนะเพื่อนๆ แต่เราไม่ได้ดูถูกเงินน้อยนะแต่ว่ามันคือเบ็ดต่ำสุดไงเพื่อนๆแล้ววันนี้เราถือทุนเข้ามาเยอะ ฟันไปกดไปอ่ะโล่ก็เอาไม่รู้อ่ะ <laughs> ขำนะเพื่อนๆโอ้โหอะไรเนี่ยมาเข้า Bonus เบ็ดบาทหนึ่ง <sighs> อุตส่าห์ถือทุนมาเยอะว่ะ โอ้โห เบ็ดบาทหนึ่งมาดีนะ มาดูกัน เบ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะเพื่อนๆเฮ้ย โอ้ร้อยห้าสิบไม่มาว่ะ อ่ะขอ ขอสู้อีกหน่อยเฮ้ย ใจหายว่ะไปสามร้อยแล้วนะ <laughs> สองทีนี้สามร้อยเลยนะเพื่อนๆ เฮ้ย Bonus ร้อยห้าสิบว่ะ เฮ้ยสุดสุดสุดคลิปนี้ผมบอกเลยว่าอือหือ เฮ้ย เนี่ยจะตั้งใจเลยจะตั้งใจฟันเลยนะเฮ้ย เบ็ดบาทหนึ่งก็มาเบ็ดร้อยห้าสิบก็มานะเพื่อนๆ ผมขอเริ่ม อืม ไป อืมโอ้โหสาเรียกได้ดาบไปนะผมชอบขอบนะเพื่อนๆ ตามที่ผมบอกอะ โอ้ ดาบคู่มันอยู่กลางว่ะ ดาบคู่กับโล่ แต่ก็ถือว่าโอเคนะได้โล่ก็ได้ครั้งละสี่ร้อยห้าสิบอยู่ ไปโอ้โห ขนาดกูหลอกตัวเองแล้วนะ คือแบบว่าจะกดขวาแต่ว่าต้องมากดซ้าย ไป โอ้โหโล่อีกแล้ว ไม่น่าใจร้อนเลย <laughs> ขำๆนะเพื่อนๆก็รู้ๆกันอยู่ แต่ก็โอเคนะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เลยนะ เฮ้ย มาที่สอง สองพันสามร้อยแล้วนะเพื่อนๆ โอ้โห สุดว่ะ อืมเดี๋ยวกดล้างก่อน ทุนพันหนึ่งได้สองพันนี้เพื่อนๆจะโกรธป่ะ เฮ้ยสวยฟันสวยเลย ถ้าผมถอนสองพันนี้เพื่อนๆจะว่าป่ะเนี่ย <laughs> อืมแต่บังเอิญอัดคลิปว่ะ ผมขอเพิ่มอีกก่อน ลองกดไปก่อน เฮ้ย มาอีกสักครั้ง จุยโลห้าเลยว่ะ โอ้โห โหที่แรก ใจผมนี่จะตัดอยู่ที่ สองพัน นะเพื่อนๆ เฮ้ย นี่ได้นะ เอางี้แล้วกันถึง สามพัน ผมหยุด แต่ว่าตอนนี้ผมขอปรับ bet ลงก่อนนะเพื่อนๆโอ้โห กูปรับลงทำไมเนี่ย โอ้ยสวยนะเฮ้ย โห bet บาทหนึ่ง โอ้โห free spin ไหมเนี่ย โอ้โห นี่ bet บาทหนึ่งเลยนะ โอ้ถ้าเราเป็น bet เอ่อร้อยห้าสิบนี่เราจะได้เก้าร้อยเลยนะเพื่อนๆเมื่อกี้ โอ้ ทำไมมันฟันดีจังเลยวะ bet บาทหนึ่งเพื่อนๆดู bet แล้วก็ ค่อยๆดูนะว่าผมปรับตอนไหนแล้วก็เปลี่ยนตอนไหน เพราะว่าผมจะปรับปุ๊บแล้วกดปั๊บ คือเราจะเหมือนหลอกระบบไงเพื่อนๆจะไม่ให้มันจับได้ว่าเราเล่น bet เท่าไหร่ ไป อ่าก็ยังดีที่ฟัน แจกันมากลางอืมเสียดายโล่ด้วยนะ ไปต้องสู้ โอ้โห ไม่เหมือนบาทหนึ่งเลยว่ะ เอาไงดีวะ ไปบาทหนึ่งก่อนถอยก่อน ค่อยๆดู step ไปนะเพื่อนๆ ผมจะเล่น ตาม feeling ตามอารมณ์ ถ้าหน้าปรับเดี๋ยวผมจะปรับแล้วก็กดทันทีเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ bet บาทหนึ่งอยู่นะครับโอ้โหเสียดายวะ อืมถ้ามา bet ร้อยห้าสิบนะ อ่าฟันแล้วโลมาต่อป่ะ อือเหมือนจะปาดห้าว่ะ มา ร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆโอ้โด เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย <laughs> ในเมื่อมันเงียบแล้วก็จัดเทอร์โบไปเพื่อน อ่าสวยนะเฮ้ยสวยนะ ต่อไหม โอ้ ถือว่าสวยนะปรับเทอร์โบมาแล้วมันก็ฟันให้ได้ทั้งสี่ร้อยนะเพื่อน สู้ต่อไป เฮ้ย ฟันห้าอะไรนะโลสี่เฮ้ยสี่สองลายต่อด้วย องุ่นห้าว่ะเพื่อนๆ โอ้ย ได้แล้วนะได้แล้วนะได้ตามที่ผมวางเป้าไว้เลย โอ้โห โอ้วันนี้ถือว่า เล่นได้อารมณ์มากผมขอกด ล้างปัดเสร็จก่อนนะเพื่อนๆ เพราะผมจะถอนอยู่ที่ สามพัน เพื่อนๆอย่าลืมนะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Money Easy Channel เพื่อนๆจะรู้เลยว่า เวลาเล่นแล้ว ต้องได้ถอน ผมบอกเลยว่าต้องได้ถอน ขอแค่ ขอแค่ถอนนะเพื่อนถอนมากถอนน้อย ดีกว่าไม่ได้ถอนนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมล้างโอ้โหฟันห้าเลยว่ะแม่งต่อด้วยไอ้งนโล่มาปะวะ อืมเกือบโล่ห้านะ อืม ไป กดไปเผื่อบางทีมันได้ กดไปล้างไปแล้ว อืม ฟันว่ะ ยังไงก็ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อนๆหรือว่ากดแชร์ลงกลุ่มเอาไปให้เพื่อนดูได้นะครับผมเทคนิคเล็กๆน้อยๆเรานำเอาไปปรับใช้นะผมเอา เงินทุนผมนี่มาเล่นให้เพื่อนๆดูนี้ ก็สนุกนะเพื่อนๆแล้วก็ผมก็ได้ตั้งใจด้วยบางทีผมไม่ได้อัดคลิปผมอาจจะกดต่อนะเพื่อนๆแต่ว่าวันนี้ผมอัดคลิปไง คือมันปัดเป็น สามพัน ถ้วนพอดีแล้วผมต้องขอถอนก่อน <laughs> โอ้มงกุฎมาเยอะ ช่างมันเถอะเพื่อนๆ ก็ ถอน สามพัน อยู่ดี เศษสี่บาทเดี๋ยวค่อยเอาไปรวมกับคลิปหน้าแล้วกัน ขอบคุณที่รับชมครับผม เทคนิคเล็กๆน้อยๆนำเอาไปปรับใช้ได้นะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับผมวันนี้ผมลาไปก่อนนะสวัสดีครับ